อ๋อไอ้ด่านเวรนี้ ผมเห็นเนียนะ เนียควาสัน ขาเสีย นันขาเสีย เอ้า add-on ไหนวะ เอ้า add-on ไหนวะ นี่ผมเอา add-on มาผิดเหรอ คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เหรอ อะไร ปลาสี่ทีแล้วตีเหรอ เมื่อกี้ผมปลาเลยเหรอ ผมปลาเกินใช่ไหมเมื่อกี้ ปลาเกินก็ไม่ได้เหรอ ก็เมื่อกี้มันเจ็บเลยอ่ะ อ๋อ ปลาเกินก็ไม่ได้ What ใครมันจะไปหยุดได้วะ ใครจะเป็น ก็เมื่อกี้ผมก็ตีนะ ไม่ใช่ นี่เหรอ พี่ MARTIIE มีน้องชายใช่ไหม ไม่มีครับ ปาให้หลอดมันเป็นสีแดงใช่ไหม แล้วก็ตี เฮ้ย แบบนี้ตีได้ยังอ่ะ เอาอันนี้เจ็บเลย โอ้โห มันไม่ใช่นะ ใครมันจะไปหยุดวะ ก่อนสีแดงอันนึงก็ได้ โอเคครับ รู้อย่างนี้ค่อยโล่งใจหน่อย เสียงใครมาร้อง อ้วอ้ว ห้าวเหรอเราอ่ะ ฮะ มันถือไม้ผิดด้านใช่ครับ มันเป็นสไตล์นะ สแวัก ฮึบ ผมไม่ชอบเอาคนลงห้องวีเท่าไหร่ MARTIIE กับจานเจใครเก่งกว่ากัน เท่ากันครับ ฝีมือเท่ากันนะ เชี่ยปลาไม่โดน โลกแล้วเนี่ยโลกเขาเรียกว่าโลก เขาเรียกว่าโลกนะ มีคนปั่นว่ะ อันติไม่ต้องใช้ครับ หนึ่งสองสามสี่ เจอคนนี้สู้จานเจได้ไหม สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เพราะไม่ยอมพับไม้ไง ถ้าเป็นจานเจนะ น่าจะ น่าจะไล่นานอะ เพิ่งเริ่มเล่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เจอคน เพิ่งเริ่มเล่นเล่นลุงบินทำไมถึงจะมี perk แทงหลังหรอ ต้องไปเอา perk แชร์มาจากลอรี่ก่อนนะครับ อัพตัวละครลอรี่จน จนได้ perk สีส้มที่เป็นรูปแทงหลังอะ หลังจากนั้นแล้ว perk แทงหลังก็จะมีโอกาส สุ่มเกิดในหน้าอัพเลเวลของลุงบิน กูปาอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วถึงปะเนี่ย สวัสดีครับพี่ก๊อฟพอดีเพิ่งเล่นโปเกมอนเสร็จเลยมาช้า โปเกมอนอยู่ไหน ผมเล่นใน iPad ไงโปเกมอนอะแล้วมันหน้าจอมันแคบอะก็เลยไม่เล่นแม่ง ทำไมถึงไม่ขึ้นมา มันอยู่ในตู้แน่เลย iPad จอแคบสัดส่วนหน้าจอไง เข้าใจป่ะว่าสัดส่วนหน้าจอมันอะคือ มันหน้าจอมันใหญ่ก็จริงแต่ แต่พอไปอยู่ในเกมแล้วมันเห็นมันมุมมองมันน้อยอะ เธอไม่อัพอัพไปแล้วโคตรแคบเลยมองเห็นแค่แบบ มองเห็นแบบรอบๆตัวแค่นิดเดียวอะ อัพแล้วนะ iOS สิบห้า iPad โอ เอส iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วคือ มองเห็นแค่ตัวโปเกมอนเรากับ ข้างหน้าข้างหลังคือแบบ นิดเดียวอ่ะ ทั้งนั้นที่ผมไปเล่นในมือถือผมอ่ะมันมองเห็นไกลมาก เพราะว่าหน้าจอมัน หน้าจอมันเป็นอะไรมันเป็นแนวนอนใช่ปะล่ะ iPad มันจะเป็นแบบเหมือน เกือบจะสี่เหลี่ยมอ่ะแต่ว่าในมือถือเรามันจะเป็นแบบ แนวนอนยาวๆอ่ะมันมองเห็นไกล ของเราสิบเอ็ดนิ้วก็เห็นนะเห็นแค่ไหนที่บอกว่าไกลอ่ะ เห็นเท่าในโทรศัพท์หรือเปล่า ไกลแค่ไหนคือใกล้อยู่ดีนะ ของเธอสิบเอ็ดนิ้วเลยเหรอ โอ้โหไม่ทันแล้วว่า ทันอยู่ โอ้ยขาดเกิน ปรามาส ผมจำว่าปรามาสนะ ผมจะตั้งชื่อให้ใหม่ มันคือดาวตกของ Genshin Impact เนี่ย ตอนที่ผมโยนโยนสีทองขึ้นไปเนี่ย มันจะไปตกอยู่ในเกม Genshin ที่มีคนกำลังเปิดอยู่ อันนี้คือผมแจก ผมแจกสีทอง ผมเกิดมาผมเปิดเมื่อกี้ไม่เห็นได้ แสดงว่าเปิดไม่พร้อมกันนะสิ แต่พี่ MARTIIE ไม่ได้ชื่อผมเลยเหรอ กล้วยไง โดนด่ายับเลยเกนชินเออดราม่าอะไรอีกอะ เกนชินโดนถล่มรีวิว